สวัสดีครับ ผมฟอนณัฐพงษ์ชาติพงศ์นะครับ นี่คือ MUlink นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชม และน้องๆ มารู้จักกับแต่ละคณะที่น่าสนใจในมหาวิทยาลัยมหิดลกันครับสำหรับวันนี้นะครับ แขกรับเชิญสุดพิเศษของเราเนี่ยนะครับ เป็นสองสาวครับ ที่ถูกกดไลค์มากที่สุดนะครับ ในแฟนเพจ Mahidol Channel ของเรานั่นเองครับ ไปพบกับเธอทั้งสองคนเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ถามกันเลยทำไมถึงสนใจอยากจะเป็นทันตแพทย์คะ
ก็ดูน่าสนใจดีนะคะ น่าจะเป็นอาชีพที่อืมน่าทำค่ะ
ครับ อาชีพที่อืมน่าทำค่ะ แสดงว่าต้องเป็นคนรักษาช่องปากดีใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นขอเช็คช่องปากหน่อย ยิ้มให้ดูหน่อย ยิ้มให้กล้องดูหน่อย โอเค ฟันสวย เชอรี่ล่ะ เป็นคนชอบทันตแพทย์หรือว่าอยากจะเป็นหมอหรือว่าอยากเป็นอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ก็อยากเป็นหมอค่ะแต่มาดูๆแล้วอยากเป็นทันตแพทย์มากกว่าเพราะว่าชื่นชอบค่ะ
อืมแสดงว่าเป็นคนต้องรักษาฟันแน่นอนเลยเป็นคนรักษาช่องปากด้วยใช่ไหมฮะ รักษาความสะอาดแปรงฟันบ่อยไหมวันหนึ่งกี่ครั้ง
แค่ สองสองครั้งค่ะเช้ากับเย็น
เช้ากับเย็นสองครั้งต่อปี อืมสองครั้งต่อวัน
สองครั้งต่อเดือนเอ้ย
สองครั้งเฮ้ยโอ้โหเอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะครับ ผมจะให้น้องสองคนนี้นะฮะไปรู้จักคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลไปพร้อมๆกับพวกเรากันเลยดีกว่าครับ ตามมาเลย และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับท่านคณบดีนะครับคณะทันตแพทยศาสตร์นะครับนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์ภาสิรินิสาลักษณ์นั่นเองครับสวัสดีครับอาจารย์คร
สวัสดีคัรับ
บ อาจารย์วันนี้น้องสองคนครับเขาสนใจอยากจะเรียนทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลอาจารย์ยังไงมีอะไรรบกวนอาจารย์ด้วยนะครับ
โอ้ยินดีครับยินดี
เชิญถามอาจารย์เลยครับ
คณะทันตะอะค่ะคือว่านอกจากเรียนเกี่ยวกับฟันแล้วแบบสามารถเรียนอย่างอื่นอะไรอีกบ้างไหมคะ
คือจริงๆเนี่ยเรียนเป็นหมอฟันเนี่ยก็ไม่ได้ดูแลแต่เรื่องฟันอย่างเดียวนะครับ เราต้องดูทุกอย่างในในช่องปากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เหงือกนะครับ กระดูกขากรรไกรใบหน้านะครับ จนกระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการทำผลิตอวัยวะเทียมด้วย ทั้งตาเทียม จมูกเทียม หูเทียมนะครับนิ้วมือเทียมด้วยนะครับเพราะว่ามันจะใช้วัสดุเหมือนกับที่เราใช้ทำฟันนะครับนั้นเราก็ดูแลในส่วนนี้ด้วย
ครับ ครับ
แล้วเขาเรียนเครียดกันขนาดนี้มีกิจกรรมอื่นนอกจากการเรียนให้นักศึกษาทำบ้างไหมคะ
โอ้นักศึกษาทันตแพทย์นี่นักกิจกรรมเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านกีฬา ดนตรีศิลปะวัฒนธรรมหรือแม้แต่กิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสังคมเนี่ยเราก็สนับสนุนอย่างมากเลยนะครับที่คณะส่งเสริมมากก็คือการไปให้บริการทางทันตกรรมกับผู้ด้อยโอกาสนะครับแล้วก็ในกิจกรรมที่ในวาระสำคัญต่างๆเช่นวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติอะไรเงี้ยเราเปิดทำฟันฟรีนะครับแล้วก็ออกไปทำฟันตามโรงเรียนนะครับแล้วไปทำฟันให้กับเด็กตาม
ครับ ครับ ครับ
ต่างจังหวัดเนี่ยเราก็มีเป็นประจำทุกเดือน
ครับ
การที่จะมาเรียนคณะนี้ได้ค่ะต้องแบบมีนิสัยเป็นยังไงอะคะ
อ๋อ
อ๋อก็
บุคลิก
การทำฟันเนี่ยก็คงเห็นแล้วมันทำอยู่ในบริเวณพื้นที่แคบๆงานแต่ละอย่างเนี่ยมันก็เล็กๆนั่นเลยนะครับก็คงจะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะ
ครับ อืม
แล้วก็ต้องชอบงานศิลปะด้วยเพราะมันจะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามใช่ไหมต้องต้องดูรู้ว่าว่าเอออย่างนี้สวยอย่างนี้ไม่สวยนะครับซึ่งอันนี้เรื่อง
ครับ ครับ
hand skill นี่ก็สำคัญนะ
แล้วอย่างหนูอยากจะเข้าทันตะนี่คือต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ในกระบวนการสอบของเราเนี่ยนะครับเราก็จะมีการสอบในหลายหลายอย่างใช่ไหมมีทั้งรับตรงเข้ามาเลยนะครับแล้วก็เป็นการที่สอบผ่านกระบวนการ admission มันก็สอบ entrance อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ทุกคนคงรู้แล้วว่าจะต้องสอบวิชาอะไรนะครับในการที่จะเลือกทันตแพทย์แน่นอนก็ต้องเน้นไปทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ
ค่ะ
ครับ
ในความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์พื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเคมีฟิสิกส์ชีวะนะครับเราก็ต้อง ต้องต้องเก่งทางด้านนี้ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือทางด้านภาษาภาษาอังกฤษตอนนี้เราจะค่อนข้างเน้นมาก
ครับ ก็ต้องขอบคุณท่านคณบดีมากนะครับ ที่วันนี้ให้เกียรตินะครับในการเสียสละนะครับมาพูดคุยกับเราด้วยขอบคุณนะครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนจากกันผมมีดอกไม้จากฟอยฟอรัลมาให้ด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอ้ยินดีครับ
คณะทันตแพทยศาสตร์ที่ดีที่สุดของทุกคน
ถูกต้องแล้วครับ
อาจารย์ พอดีว่าวันนี้อยากให้อาจารย์สมศักดิ์เนี่ยพาทัวร์หน่อยเพราะว่าวันนี้น้องสองคนเนี่ยเขาสนใจนะฮะอยากจะมาเรียนที่คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
อ๋อ อยากรู้ว่าการเรียนในคณะทันตแพทย์เป็นยังไง
ได้ไหมฮะ ใช่
ได้แน่นอนครับ
อ่า เอาล่ะงั้นพาไปที่แรกก่อนเลยดีกว่าครับอาจารย์ไป
โอเคครับเชิญเลยครับ
เอาเลยฮะ
ค่ะอาจารย์คะแล้วเราควรที่จะแปรงฟันวันละกี่ครั้งอะคะถึงจะสะอาด
ครับ จริงๆแล้วอย่างน้อยเนี่ยวันละสองครั้ง
ครับ
นะครับแต่ที่สำคัญมากกว่าจำนวนครั้งในการแปรงก็คือวิธีการแปรง
ครับ
นะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันที่คลินิกส่งเสริมสุขภาพนะครับอาจารย์คมสันรออืยู่
อ มได้ครับเชิญเลยครับ แปรงสองครั้งนี่คือตื่นมาแปรงครั้งแรกบ้วนเสร็จแล้วอีกครั้งหนึ่งก็เสร็จเลยใช่ไหมฮะ
อันนั้นไม่นับเป็นสองครับอันนั้นหนึ่งครั้งเดียว
อ๋อ เอาละครับ อาจารย์สมศักดิ์ครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่คลินิกส่งเสริมสุขภาพช่องปาก
ครับ
อ่าซึ่งมีหน้าที่ในการส่งเสริมสุขภาพช่องปากให้ดีเราจะได้ไม่ต้องเป็นโรคในช่องปากไม่เป็นฟันผุไม่เหงือกอักเสบเอามาพบอาจารย์
ครับ ฮะ
หมอคมสัน
ครับ
นะครับหรืออาจารย์ต้นอ่า
อาจารย์ต้นสวัสดีครับ อาจารย์ต้นคุณหมอต้นทันตแพทย์คมสันลาภาอุนั่นเองนะฮะ อาจารย์ต้นนี่คือเชี่ยวชาญทางด้านของการทำอะไรฮะ
จริงๆหลักๆคือเป็นหน้าที่ของการสอนทันตแพทย์ให้ไปสอนคนไข้อีกต่อหนึ่งอ่าใช่ครับ
อ๋อ วันนี้เราจะมาพูดถึงการแปรงฟันดูแลช่องปากถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ทำไมนักศึกษาต้องเรียนแปรงฟันด้วยคะในเมื่อเราก็แปรงฟันมาตลอด
อืม
อ่าประเด็นนี้แหละครับจริงๆแล้วการที่นอกจากเราจะให้การรักษาผู้ป่วยแล้วสิ่งสำคัญคือผู้ป่วยต้องสามารถดูแลตัวเองได้
ครับ
วิธีการทำความสะอาดที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งก็คือการแปรงฟันร่วมกับการใช้ไหมขัดฟัน
ครับ
หน้าที่ของคุณหมอคือต้องสอนคนไข้ให้ทำความสะอาดได้ด้วยตัวเอง
ครับ
อ๋อ
อ
ใช่ครับอืม
ืม
คุณหมอก็เลยต้องแปรงฟันให้ได้ถูก
แล้วถ้า
ก่อนจะเริ่มไปสอนคนอื่นคุณหมอต้องทำให้ได้ด้วยตัวเองก่อน
ต้องด้วย
อืม
ถูกต้องครับอ่า
แล้วถ้าสมมติว่าหนูแปรงแรงเกินไปหรือว่าแปรงเบาเกินไปมันจะส่งผลต่อช่องปากยังไงบ้างอะคะ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือ ฟันก็จะเกิดการสึกกร่อนเพราะว่าเราอาจจะแปรงฟันแรงเกินไป
ครับ
สองคือการทำความสะอาดอาจจะไม่เกลี้ยงมากพอพูดง่ายๆคืออาจจะแปรงไม่เกลี้ยงแล้วก็ฟันก็อาจจะสึกไปด้วยจริงๆวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องนะครับสิ่งสำคัญเริ่มต้นจากแปรงสีฟันการเลือกแปรงสีฟันขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เป็นวัยรุ่นอย่างคุณอย่างผมด้วยละกันนะครับ
อืม แน่
วิธีการเลือกแปรงสีฟันที่ถูกต้องที่สุดเนี่ยคือเลือกขนแปรงที่มีขนนุ่ม
ครับ
นะครับไม่ว่าจะผลิตภัณฑ์ยี่ห้อไหนก็ตามแต่ขอให้เลือกซอฟต์ที่สุดไว้ก่อน
ครับ ครับ
วิธีการแปรงฟันเนี่ยถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเราเรียกว่าขอสามคำนะครับผมมีสามคำให้พวกคุณเหมือนกันแต่ว่า
ครับ คือ
ครบทุกซี่อีกสามคำคือครบทุกด้าน
อืม อืม
นะครบทุกซี่หมายถึงว่าฟันบนฟันล่างฟันซี่ข้างหน้าซี่ข้างใน
ครับ
คุณต้องตามไปให้ถึงนี่คือแปรงให้ครบทุกซี่
ครับ ครับ
ครบทุกด้านแปลว่า นอกจากมีด้านนอกที่เราแปรงกันได้สะอาดเกลี้ยงๆแล้วฟันยังมีด้านในของฟัน
ครับ
ที่คุณต้องทำความสะอาดอวัยวะในช่องปากไม่ได้มีแค่ฟันครับสิ่งที่เราต้องดูแลก็คือ
ครับ
ทั้งลิ้นทั้งกระพุ้งแก้มอะไรต่างๆนี่เป็นสิ่งสิ่งที่เราต้องดูแลครับ
ครับ อืม
แล้วเราใช้แปรงแปรงลิ้นแปรงเหงือกแปรงอย่างเงี้ยอะไรเลยเหรอคะ
จะใช้ผลิตจะใช้อุปกรณ์เสริมก็ได้แต่ถ้าไม่มีใช้แปรงสีฟันที่เราใช้ปกติด้ามเดียวนี่แหละก็พอจะทำความสะอาดได้เกือบเกือบจะครบทั่วถึงแล้วล่ะครับ
อ๋อแล้วมันจะไม่เป็นแผลอะไรเลยเหรอคะถ้าเกิดแปรงไป
อืม
นี่คือสิ่งสำคัญที่เราต้องเลือกขนแปรงที่นุ่มไว้ก่อนสิ่งสำคัญก็คือเราใช้แปรงสีฟันขนนิ่มใช่ไหมครับ วางแปรงเอียงๆกับตัวฟันฟันเราวางอยู่ตรงๆแบบนี้เราก็วางเอียงๆกับตัวฟันให้มันกดเข้าไปในร่องเหงือก
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ขยับไประยะทางสั้นๆเบาๆแค่นี้
อ
นับื
ม
นับเลขในใจนับหนึ่งถึงห้าได้ใช่ไหมครับ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ประ ปัดออก
อืม
ให้หนีที่ทางจากเหงือกแล้วก็ขยับไปใน area ต่อไป จนเป็นสิ่งที่ผมบอกว่าครบทุกซี่และครบทุกด้าน นอกจากแปรงสีฟันแล้วสิ่งที่มีคำว่าต้องก็คือไหมขัดฟัน
ครับ
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นทั่วไปครับวัยรุ่นยุคใหม่ใช้ไหมขัดฟันไหมขัดฟันเป็นเรื่องเท่ครับเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
นะครับแปรงสีฟันนั้นทำความสะอาดได้ตัวฟันตัวร่องเหงือกแต่ว่าด้านที่เป็นซอกระหว่างฟันนั้นแปรงสีฟันไม่สามารถเข้าไปทำความสะอาดได้
เพราะมันติดแน่นนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ซอยตรงนั้นเนี่ยระหว่างฟันเนี่ยยังไงจำเป็นต้องใช้ไหมขัดฟันร่วมด้วยครับ
แล้วถ้าเราแปรงฟันไม่สะอาดนี่มีผลอะไรบ้างไหมคะ
อ๋อ
อ่าเป็นการทำความสะอาดที่ไม่เกลี้ยงเนี่ยก็มีเศษอาหารค้างอยู่เศษอาหารที่ค้างอยู่ก็เป็นอาหารอย่างดีสำหรับแมงกินฟันหรือเชื้อโรคต่างๆ
ครับ
ก็เกิดฟันผุเกิดปัญหาโรคเหงือกเกิดปัญหากลิ่นปาก อย่างอื่นตามมาเรื่อยๆครับ
อืมเอาล่ะเรารู้คร่าวๆแล้วเราลองขอขอทดสอบได้ไหมฮะว่าการแปรงฟันที่ถูกต้องผมเป็นยังไงแล้วพอแปรงเสร็จปั๊บเดี๋ยวให้คุณหมอเช็คว่าโอเคไหม
ได้เลยครับ ได้ครับ
ได้ไหมฮะ
เราตรวจด้วยกันเลยครับโอเคขอบคุณครับ
โอเค ผมขออนุญาตแปรงฟันโชว์ก่อนว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะแนะนำให้คุณฟลอยดูว่าที่คุณฟลอยแปรงฟันมาเนี่ย มันสะอาดมากพอหรือยัง
ครับ
อ่าเราผมจะมีสีที่เอาไว้ย้อมดูว่ามีตำแหน่งไหนบ้างในช่องปากของคุณฟลอยเนี่ยที่ยังมีคราบหรือเศษอาหารหลงเหลืออยู่เดี๋ยววันนี้เราจะ ลอง ย้อมสีในช่องปากกันดูนะครับซึ่งนี่เป็นเดี๋ยวคุณฟลอยพักก่อนก็ได้ครับคนไข้กัดฟันพักก่อนซึ่งนี่เป็นขั้นตอนปกติในการเรียนการสอน
ครับ
ซึ่งการที่เราใช้สีเนี่ยนะครับเราก็จะทำให้ คุณหมอกับคนไข้สื่อสารกันได้ง่ายง่ายขึ้นบางทีคุณหมอพูดอย่างเดียวมีตรงนี้นะครับมีตำแหน่งนี้ที่ยังแปรงไม่เกลี้ยงคนไข้นึกภาพไม่ออก
แล้
ครับ
ดังนั้น
วสีไม่เป็นสารเคมีเหรอคะไม่มีสารเคมีอะไร
เป็นสารเคมีแต่ไม่อันตราย
แล้วมันใช้ยังไงอะคะพอ
อ่า
ทาลงไปมันก็จะเป็นสี
ใช่เดี๋ยวลองดูกันครับ
ไม่ใช่ยาแดงนะฮะ
ก็เกือบเกือบแดงอ่ะชมพู
โอ้ย
<laughs> ขอบคุณครับ อาจจะมี กลิ่นนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่เป็นอันตรายกับคนไข้แล้วก็สามารถทำความสะอาดได้เองที่สำคัญก็ไม่เจ็บด้วยใช่ไหมครับ
อืม ใช่ฮะ
นอกจากทุกซี่แล้วก็ยังต้องมีทุกด้านด้วยนะครับฟันมีด้านนอกด้านในแล้วนี้เราจะย้อมดูด้านในกันว่า
อ่า
โดยปกติแล้วคุณฟลอยสามารถทำความสะอาดได้ดีหรือยังนะครับ
อ่า
เอาละครับเดี๋ยวผมจะปรับเก้าอี้ให้บ้วนน้ำครับเดี๋ยวลองดูว่าสีที่ติดอยู่เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน
อ่า
ต้องบ้วนแรงไหมครับ
นะครับ บ้วนได้ปกติครับอาจารย์
โคโคโคบุยฮะ
อ่า
โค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 ได้ไหมฮะ อืม
พี่ปายรู้สึกไงบ้างอะ
อืมอืม
มันหวานป่ะ
อืม
จริงเหรอ
พี่พลอย พี่พลอยพอมันเย็นไหมอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
อร่อยไหมพี่บอย
อืม อืม อืมอืม อืม อืมยังอยู่ไหม
เต็มเลย
ยังอยู่ใช่ไหม
อ่ะเอากระจกดู
เดี๋ยวคุณฟอยลองดูกระจกเองแล้วครับระวังตกใจนะครับ
เอ้ย เฮ้ยแล้วมันจะไม่มันจะไม่ติดนานใช่ไหมคุณหมอ
อ๋อก็ติดไปแบบนี้แหละครับคุณฟอย
ที่ติดแบบนี้คืออะไรคะคือมีคราบ
ใช่ครับ
หรือยังไง
สีเนี่ยมันจะย้อมคราบคราบที่เราเรียกว่าคราบ plaque แล้วก็คราบ debris ครับที่ติดไว้ที่ติดอยู่ที่ฟัน
อ๋อ
นั่นแปลว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณฟอยอาจจะยังทำความสะอาดมีตำแหน่งที่ยังทำความสะอาดได้ไม่ไม่เกลี้ยงมากพออ่า
อ๋อตรงไหนฮะตรงไหนคือไม่เกลี้ยงตรงที่มันสีเข้มๆนะ
ใช่ตรงที่ติดสีนั่นแหละครับผมลองปรับเก้าอี้ดูหน่อยแล้วกันนะครับขอดูพร้อมๆกันอันนี้เป็นกล้องถ่ายภาพในช่องปากแล้วก็ทำให้คุณหมอกับคนไข้เนี่ยสื่อสารกันได้ง่ายขึ้นเพราะว่าสิ่งที่คุณหมอกำลังพูดอยู่คนไข้ก็สามารถเห็นบนจอมอนิเตอร์ได้นะ
อ่า
ใช้กล้องธรรมดาไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ถ้าปากคุณฟอยอาจจะพอได้ครับอาจจะยืมกล้อง
เออปากผมใหญ่ใช่ไหมฮะ
ไป โอเคขอบคุณ
อ๋อคือรูปจะขึ้นบนนี้เลยใช่ไหม
ใช่เนี่ยนะครับนี่คือด้านในของฟันนะครับของคุณฟอย นะครับฟันซี่ในในนี่บางทีเราคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง นี่คือสีด้านด้านสีที่ย้อมนะครับอาจจะเห็นตรงด้านในก็จะมีที่ สีมันติดอยู่ นะครับอ่า
รอยชมพูนั่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับชมพูด้านตรงนี้นะครับ
ก็คือเป็นคราบที่เราแปรงฟันไม่สะอาดหรือว่ามีอะไรติดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับอ่าเดี๋ยวผมจะฟรีซภาพให้ดู นะครับอ่า
อืม
นี่ก็คือตำแหน่งที่ด้านหลังของฟันของคุณฟอยด้านนี้นะครับ
นี้เราก็ต้องทำความสะอาดทั้งเหงือกทั้งฟันทั้งลิ้นให้ครบ
อ่าถูกต้องครับใช่ ของมันอยู่ด้วยกัน ยังไงก็ต้องทำความสะอาดด้วยกันที่สำคัญเจ้าของต้องเป็นคนทำความสะอาดได้นะครับ
พี่ปอยตลอด
สบายมากนี่เอาล่ะครับวันนี้ก็ได้รู้ไปแล้วนะสำหรับการดูแลช่องปากเบื้องต้นนะครับไม่ให้เกิดปัญหาในภายหลังเนาะจะได้ไม่ต้องเหนื่อยทันตแพทย์เราด้วยนะฮะขอบคุณอาจารย์ต้นมากๆเลยนะครับที่ให้ความรู้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวต้องไปแปรงฟันก่อนรู้วิธีแปรงที่ถูกต้องละเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง อีกหนึ่งส่วนนะครับของคณะทันตแพทยศาสตร์นะครับอาจารย์นั่นก็คือภาควิชากายวิภาคนั่นเองนะครับเอาล่ะห้องนี้
ครับผม ครับ โอเคเราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ออนิชานะครับจะมาอธิบายเราอยู่ในห้องที่เรียกว่าห้องปฏิบัติการมหกายวิภาคหรือว่า gross anatomy นะครับ
ครับ ครับ มะ อ๋อ
โอเคอาจารย์ออนิออนิชาครับอาจารย์กิ๊กนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์กิฟต์ครับ สำหรับภาควิชากายวิภาคนะครับเราจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ สอนเกี่ยวกับโครงสร้างของร่างกายค่ะ ก็มีตั้งแต่
ครับ
skin ก็คือผิวหนังเข้าไปลึกลงไปเรื่อยๆจนถึงชั้นผิวหนังชั้นกล้ามเนื้อ
ครับ ครับ
มีเส้นเลือดเส้นประสาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อ
กระดูกอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งทั้ง
อืม
ค่ะ
ร่างกายเลย
ครับ
แล้ววิชานี้นี่เกี่ยวข้องยังไงกับการเป็นทันตแพทย์
แน่นนะดีกำลังจะถามเลยอ่ะแย่งคำถามมันเนี่ย
การเป็นทันตแพทย์ใช่ไหมคะแล้วก็ต้องมีการเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยทางด้านการทำฟันให้ด้านการมีฉีดยาชา มีการให้ยา มีอะไรทุกอย่าง
ครับ
ทีนี้ในการทำทุกอย่างเนี่ยเราต้องเข้าใจเบื้องต้นก็คือเข้าใจระบบร่างกายก่อน
ครับ
แล้วอันนี้ใช่กล่องเสียงไหมคะหรือว่าอะไรล่ะคะ
ข้างในค่ะ ข้างในเป็นกล่องเสียง อันนี้เป็นไทรอยด์
อื
อ๋อ
ม
อืมไทรอยด์คือ
ไทรอยด์
เออกล่องเสียงก็คือตรงของที่ผู้ชายเขาเรียก
ลูกกระเดือก
อะไรนะลูกกระเดือก
อ๋อลูกกระเดือกอ๋อ
ค่ะ
แล้วมาปรับใช้อะไรกับการเป็นทันตแพทย์ได้ฮะ
อ่านี่
การศึกษาอนาโตมีเหล่านี้
ก็อย่างเช่นฉีดยาชาเป็นต้นฉีดยาชาเรามีมีโมเดล เห็นได้ชัดก็คือการฉีดยาชาอย่างนี้
สมมติถ้าผมหลุดมือไปปั๊บเนี่ย
โกรธเลย
Happy Birthday to you ค่ะ
อันนี้ก็คืออันนี้เราผ่าไปในเชิงลึกแล้วนะคะ
ครับ
ลึกแล้วคือเนี้ยติดกระดูกแล้ว ติดกระดูกก็จะเห็นมีเอ่อเส้นเลือดเส้นประสาทที่ออกมาจากออกมาจากสมองอะค่ะ
ครับ
เขาเรียกเส้นประสาทสมองคือออกมาจากสมองออกจากออกมาจากรูของกระโหลกศีรษะ
ครับ
เออแล้วก็ออกมาเลี้ยงออกมาเลี้ยงฟันทีนี้ เวลาที่เราจะฉีดยาชาอย่างเงี้ยฉีดลึกไปถึงต้นทาง
เคยลองฉีดไหมครับที่ฉีดแล้วชา
ฉีด
ชอบปากห้อยๆ กลับมาแล้วปากแบบตอนผมนั้นผมหาฟันคุดครับอาจารย์
แล้วพอเลิกชาปุ๊บก็ยังห้อย
ก็เจ็บ อุ้ยอาจารย์ว่าผมเหรอ อาจารย์แรงมากอ่ะอ๋อเล่นได้ใช่ไหมไม่โกรธนะพี่กิ๊ฟโอเค
เนี่ยก็คือฉีดจิ้มจุดนี้ปุ๊บ คือถ้าหมอรู้เส้นทางรู้โครงสร้างฉีดทีเดียวชาได้ทั้งแถบ
โอ้ยังไงเดี๋ยวให้น้องๆลองลองสัมผัสหน่อยดีกว่าว่าอะไรเป็นอะไรอาจารย์ลองบอกน้องๆหน่อยดีกว่านะคะ
ค่ะ
ค่ะแต่ผมว่าพี่เจตนะ
แล้วเรียนปีไหนคะถึงจะได้แบบว่าเรียนกับอาจารย์ใหญ่เลยอะค่ะ
ชั้นปีที่สองค่ะ
อ๋อเริ่มเรียนปีสอง
ปีที่สอง
เรียกว่าข้ามมาจากศาลายาปุ๊บ
ใช่
แปลว่าเป็นวิชาแรกๆ
ปีแรกเรียนที่ศาลายา แล้วก็ปีที่สองก็มาเริ่มเรียนวิชาที่เกี่ยวกับทันตแพทย์
ก็จะได้เรียนตัวนี้
เรียนอาจารย์ใหญ่ใช่ค่ะ
เวลาเรียนนี่คือเราต้องผ่าจนถึงข้างใน
ใช่ค่ะก็คือคือเรื่องจริงต้องผ่าให้ถึงแบบโมเดลตะกี้
อ๋อคือลึกเข้าไป
ใช่ อันนี้ยังไม่เสร็จ
ตอนนี้เพิ่งเปิดเทอมมาไม่กี่เดือน
อันนี้ก็เป็นเส้นประสาทใหญ่ค่ะ อันนี้มันจะอยู่มักจะอยู่ร่วมกันอย่างนี้เราก็ต้องรู้เนาะ
นี่โอเค ก็ได้รู้คร่าวๆนะว่าเป็นยังไงนะสำหรับน้องปิ๊งและน้องเชอรี่นะว่าเป็นยังไง ขอบคุณอาจารย์อนิชามากหรือพี่กิฟต์นะครับที่ให้ความรู้กับน้องๆและผมด้วย ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้อีกหนึ่งภาควิชานะครับนั่นก็คือภาควิชาจุลชีววิทยาช่องปากนั่นเองนะครับของคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้มันมีความสำคัญยังไงครับอาจารย์ครับ
อันนี้ต้องถามเลยครับอาจารย์จินตนาหรือว่าอาจารย์เจี๊ยบนะครับที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของภาควิชานี้ แล้วก็เรื่องของการเรียนการสอนในภาควิชานี้เป็นอย่างไร
ครับ
นะครับขอเรียนเชิญอาจารย์จินตนา
อ่ะนักเรียนสวัสดีอาจารย์เจี๊ยบค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะวิชานี้เกี่ยวกับการเรียนทันตแพทย์ยังไงอะคะ
ค่ะมีโรคในช่องปากหลายโรคนะคะที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับภาควิชานี้ก็จะเป็นการปูพื้นฐานนะคะทาง basic science ให้แก่นักศึกษาทันตแพทย์นะคะเกี่ยวกับเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆที่พบในช่องปากนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่ามีเชื้อแบบหลุดเข้าไปในร่างกายเราเราจะทำยังไงคะเราจะเช็คยังไงอะคะ
อันนี้ก็เช่นกันเราก็มี ทั้งในส่วนของรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับเชื้อในช่องปากและรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับเชื้อต่างๆทางระบบด้วยนะคะนะซึ่งนักศึกษาทุกคนก็จะได้ศึกษาเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้นะคะครบถ้วน
แล้ววิชานี้นี่นักศึกษาชั้นปีไหนถึงจะได้เรียนนะคะ
ก็จะมี หลายรายวิชาซึ่งเราก็จะแยกเป็นนักศึกษาในชั้นปีสองแล้วก็ชั้นปีที่สามนะคะ
แล้วชั้นอื่นๆนี่จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างเหรอคะ
เมื่อเรามีความรู้พื้นฐานเรียบร้อยแล้วนะคะในชั้นปีที่สูงสูงขึ้นก็จะเป็นการปฏิบัติงานทางคลินิกนะคะ
ครับ
เน้นไปในส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยมากขึ้นนะคะอืม
เอาไว้ดีกว่าอาจารย์วันนี้ผมขออนุญาตนะฮะอาจารย์เจี๊ยบให้น้องสองคนแล้วก็ผมด้วยได้ดูก่อนดีกว่าว่าอาจารย์มีการเรียนการสอนยังไงในการศึกษาวิชานี้นะฮะเอาละฮะตอนนี้น้องๆก็อยู่ตรงนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะได้แน่นอนค่ะ ค่ะ
กำลังทำอะไรกันอยู่เชิญเลยครับพาไปดูหน่อย
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีเด็กๆ Hello Hi I'm superstar from Thailand okay yes
อันนี้เป็นชั้นปีที่
สี่ ปีสี่แล้วโอ้โหอันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับอาจารย์เจี๊ยบครับ
ก็วันนี้จะเป็นการเรียนการสอนนะคะในรายวิชาเกี่ยวกับวิทยาโรคฟันผุเพราะฉะนั้นเราก็จะตรวจเกี่ยวกับพวกความเสี่ยงในการเกิดโรคฟันผุวันนี้เราก็เลือกมาหนึ่งอย่าง
อืม
นะคะก็คือการตรวจปริมาณนับปริมาณของเชื้อที่ก่อโรคฟันผุนะคะ
ซึ่งนักศึกษาแพทย์ทั้งหมดนี้ก็คือฟันผุหมดแล้วแล้วก็จะเอาเชื้อที่อยู่ในปากเรามาศึกษา
ไม่ใช่ค่ะวันนี้ยังไม่มีตัวอย่างเลยค่ะเราใช่แล้วตัวอย่างที่เราต้องใช้เนี่ยมันตัวอย่างน้ำลายเนี่ยเราจะ
อ๋อไม่มีตัวอย่าง น้ำลายของนักศึกษาแพทย์นี่แหละฮะ
ไม่ใช่เราคิดว่าเราควรจะหาที่ไหนดี
เอาของผมไหมฮะอาจารย์ผมอาสาทำยังไงฮะอาจารย์ก็น้ำลายธรรมดา
เก็บน้ำลายก่อนนะคะ ซึ่งเราจะเก็บน้ำลายโดยการเคี้ยวพาราฟินนะคะจากนั้นเราก็จะมาทำการเจือจางเชื้อเพื่อให้นับปริมาณได้แล้วก็เพาะเลี้ยงเชื้อลงบน
เอามาฮะ
อาหารเลี้ยงเชื้อชนิดแข็งนะคะที่จำเพาะต่อเจาะจงต่อเชื้อที่ก่อโรคฟันผุหลังจากที่เราเพาะเลี้ยงลงไปในนี้แล้วเราจะต้องทำการอบนะคะอบในตู้อบประมาณ
ครับ
สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงคุณฟอยช่วยเก็บน้ำลายก่อนนะ
เคี้ยวฟอยล์ โอเคได้แล้วครับ
เอาล่ะพอได้น้ำลายผมไปแล้วนะฮะก็จะทำการดูด อันนี้เป็นเครื่องอะไรครับ
อันนี้เป็นปิเปตนะคะเพื่อ
เป็ด
ปิเปต
ใช้ทำอะไรอะคะ
ใช้เพื่อที่จะดูดสารให้ได้ปริมาณเท่าที่เราต้องการนะคะแล้วก็หลังจากเราใส่เชื้อลงไปแล้วเนี่ยก็จะต้องทำการผสม
เฮ้ยเฮ้ย
ให้เข้ากัน
มันมันคือเครื่องอะไรอะคะ
อันนี้เรียกว่าวอเทคนะคะ
เดี๋ยวให้น้องน้องปิ๊งวอเทคดีกว่านะ
ได้ค่ะทำนานแค่ไหนอะคะ
วอเทค
เอ่อก็แค่ให้มันผสมกันนะแค่
อ๋อ
ทิ้งที่ เอาล่ะกดบะ เฮ้ยเป็นไงอะ
มันสั่นๆ
เฮ้ยเฮ้ยชอบ
โอเค
เรียบร้อยแล้วก็
ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำเอาเอ่อ มาลงเพจนะคะ ซึ่งในเพจเนี่ยเราก็จะมีอาหารเลี้ยงเชื้อที่จำเพาะ นะคะเพื่อที่จะเอ่อเป็นการเลือกเฉพาะเชื้อที่เราต้องการศึกษาให้ขึ้นมาเราก็จะรู้ว่าเอ่อในน้ำลายเนี่ยมีเชื้อที่ก่อโรคอยู่ปริมาณเท่าไหร่นะคะ
ครับหยอดลงไป
เออหยอดลงไปค่ะหยอดลงไป โอเค อ่ะ
เรียบร้อย
หลังจากที่หยอดลงไปแล้วใช่ไหมคะเราก็จะทำการเกลี่ยเพื่อให้เชื้อที่เราหยอดลงไปแล้วเนี่ย กระจายทั่วเพจนะคะนะอันนี้ก็จะเป็นแอลกอฮอล์นะคะเป็น absolute แอลกอฮอล์นะคะจุ่มเพื่อที่จะทำการ sterile เหมือนกันนะคะ
อ๋อคือทุกอย่างต้องผ่านการ
ใช่ค่ะ
ทำความสะอาด
ค่ะ
เด็กเหมือนเด็กเช็ดกระจกอะนะ เป็นนั้นเสร็จปั๊บก็เอาไปในห้องรอสี่สิบแปดชั่วโมง
ใช่ต้องอบในตู้สามสิบเจ็ดองศานะคะ
ในตู้ เอาละสี่สิบแปดชั่วโมงผ่านไปนะฮะเราก็ยังไม่หลับไม่นอนกันนะฮะเฮ้ยไม่ใช่คือเราสมมุตินะฮะตะกี้น้ำลายที่ผมได้ถุยมาให้เนี่ยนะฮะดูไม่สุภาพนะน้ำลายที่ผมได้ได้ให้อาจารย์ไปเนี่ยคือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ารอเนี่ยมันต้องนานประมาณสองวันด้วยกันก็เลยมีตัวอย่างคร่าวๆมาให้ดูนะฮะ
บ้วน ใช่ ใช่ค่ะนะคะ
รอจากสี่สิบแปดชั่วโมงเสร็จปั๊บผลที่ได้จะเป็นอย่างนี้
ใช่เป็นอย่างนี้นะคะเป็นจุดๆที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะก็คือเชื้อที่เราเรียกว่าโคโลนีนะคะหนึ่งจุดนี่ก็มาจากเชื้อหนึ่งตัวนะคะนะนะซึ่งเอ่อทาง
อืมแสดงว่านี้เยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ฝั่งนี้ก็เยอะมากเลยซึ่งในฝั่งของอาหารเลี้ยงเชื้อสีน้ำเงินตัวนี้ก็จะเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อที่เชื้อที่ขึ้นคือ mutans streptococci
อ่า
นะคะ ส่วนทางสีขาวใสตรงนี้ก็จะเป็นในกลุ่มของแลคโตบาซิไลนะคะ
แลคโตปาซิไล นี่ไงนี่และนี่ ก็คือภาควิชา จุลชีววิทยาช่องปาก ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์เจี๊ยบค่ะขอบคุณค่ะ ดีมาก แก๊งชาวบ้านแก๊งชาวบ้านขอบคุณครับขอบคุณครับ thank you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 
ห้องนี้มันห้องอะไรอะคะทำไมคนเยอะจังเลย
อ๋อห้องนี้นะครับเป็นห้องฝึกปฏิบัตินะครับการทำฟันปลอมแต่เดี๋ยวนี้เราก็ไม่เรียกฟันปลอมแล้วนะครับเขาเรียกว่าฟันเทียม
ครับ ฟันเทียม
ฟันเทียมจำไว้เลยนะคะเดี๋ยว
อ๋อฟันเทียม
ครับ
นี้ไม่เรียกว่าฟันปลอมแล้วนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะได้รับเกียรติจากอาจารย์อมรรัตน์นะครับมาอธิบายถึงรายละเอียดของการเรียนในเรื่องของการทำฟันเทียมนี้นะครับขอเรียนเชิญอาจารย์อมรรัตน์เลยครับ
อื ม ครับ ครับ ครับผมอาจารย์หมอรัตน์ครับอาจารย์หมอรั
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตน์
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์หมอรัตน์
ะ
ค่ะ
ครับ อาจารย์หมอรัตน์ตอนนี้กำลังทำการสอนการเรียนการสอนอะไรอยู่ครับ
ค่ะค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการทำฟันเทียมทั้งปากอยู่นะคะ
ครับ
ในขั้นตอนวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแต่งขี้ผึ้งค่ะ
โอ
แต่งเป็นเหงื
นะคะ
้
อกใช่ไหมครับ
ค่ะแต่งเป็นเหงือกเทียมเพื่อที่ต่อไปก็จะผ่านกระบวนการเนี้ยเปลี่ยนจากขี้ผึ้งอันนี้ค่ะให้เป็นพลาสติกต่อไปอะค่ะนะคะต้องแต่งให้เรียบร้อยก่อนค่ะ
ครับ อ๋อ ครับฝึกแต่งเพื่ออะไรฮะเพื่อจะไปแต่งในปากของคนคนไข้จริงๆเหรอฮะ
อ๋อคงไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นเป็นฟันเทียมเลยค่ะแต่งให้เหมือนกับฟันเทียมในกรณีที่คุณคุณย่าหรืออะไรที่ไม่มีฟันแล้วจะทำฟันเทียมใส่ในปากเนี่ยค่ะทีนี้เหงือกเนี่ยจะต้องมีลักษณะที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติ
ครับ ครับ
เหมือนที่คุณฟอยยิ้มนะครับเหงือกก็ต้องมีรูปร่างมีความนูนความโค้ง
ด้วย นะคะ อ่า ค่ะ
อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้ถ้าเราแต่งได้ถูกต้องเนี่ยการยึดอยู่เนี่ยค่ะมันจะ เข้ากันกับลิ้นฝีปากกับลิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้พยุงฟันอันนี้ให้อยู่ในช่องปากได้ดีขึ้นนะคะ
อ๋อ
อาจารย์คะพี่ๆเขาทำอะไรกันอะคะหนูอยากลองทำบ้างอะ
อยากรู้จังเลยอ่ะ
อยากเข้า อ้าวได้เลยได้เลยเดี๋ยวพาไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อ่า อ่านั่งเลยค่ะ
อิจฉาพี่ๆเขาจังเลยอ่ะ
อ่านั่งนั่ง
เอาล่ะตอน ตอนนี้น้องสองคนทั้งน้องเชอรี่นะครับแล้วก็น้องปิ๊งเนี่ยนะฮะจะได้ลองทำวิธีการทำฟันเทียมใช่ไหมฮะอาจารย์ครับพื้นฐานนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับที่อยู่ตรงหน้าเรา
อันนี้ก็จะเป็นขี้ผึ้งอะนะคะ
ที่กำลังหลอม
ครับ
อ่าที่กำลังหลอมนะคะก็เดี๋ยวให้ใช้เครื่องมือนะคะตักขี้ผึ้งที่หลอมเนี่ยแล้วก็มาหยอดบนฟันเทียมนะคะ
ครับ อื
เนี่ย
ม
อาจารย์ทำให้ดูก่อน
นะคะใช้ด้านนี้นะคะเดี๋ยวลองดูนะคะ
เดี๋ยวให้อาจารย์ลองเทสให้ดูนะฮะ
นะคะ
อ๋อต้องให้ร้อนนิดนึง
เนี่ยค่ะลอง ใช่ใช่แล้วก็อาจจะเนี่ยค่ะลนให้มันเป็นน้ำแล้วก็มาหยอดนะคะ นะคะเดี๋ยวลองลองแต่งดูก่อนนะคะทีนี้ก่อนแต่งเนี่ยจะต้องให้ขี้ผึ้งเย็นตัวลงก่อนนะคะ
อืม
แล้วทำไมถึงต้องใช้ขี้ผึ้งมาแต่งอะคะ
อืม
ทำไมถึงไม่เอาไปหลอม
เอ่อ
ไปเป็นพลาสติกเลย
ใช
เพราะว่าถ้าเป็นขี้ผึ้งนี้สามารถที่จะแต่งได้ง่ายกว่าค่ะเกิดถ้าเราไม่ชอบหรืออะไรเราก็มาเติมใหม่ได้ง่ายกว่าการที่เราจะทำจากพลาสติกอะนะคะ
่
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะลองดูนะคะเดี๋ยวลองลองเติมดูก่อนดีกว่านะคะอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะขูดออกก็ได้อย่างเงี้ยค่ะนะคะอืมค่ะ
ครับ
นะคะเดี๋ยวขอเอาตัวอย่างมาดูนิดนึงค่ะ
อ๋อ เอาตัวอย่างนะฮะน่าจะเป็นอันนี้นะฮะอาจารย์
นี่นะ อ่า
นี้อันนี้นะครับ
อันนี้คือที่เปลี่ยนเป็นพลาสติกแล้ว
ค่ะอันนี้ที่เสร็จแล้ว นะคะที่เป็นพลาสติกแล้วแล้วก็ขัดให้ขึ้นมันเรียบร้อยแล้ว
ครับอันนี้คือพร้อมใส่ในช่องปากได้เลย
นะคะ ใช่ค่ะใช่
เหรอฮะนี่คืออย่างนี้ร้านที่เขาใส่กัน
ค่ะ
ใช่
อันนี้ฟันบนนะคะก็จะคุมส่วนเพดาน
อ๋อ
อืม
ค่ะนี่คืออันล่างค่ะ
เหมือน special effect เวลา
อ๋อ
ค่ะ
ฟันเหยินอะไรอย่างเงี้ยทำพวกนี้เหมือนกัน
ไม่แล้วเวลาเขาเคี้ยวเงี้ยมันจะไม่หลุดใช่ไหมฮะ
ไม่หลุดค่ะ
แล้วมันมีอะไรยึดอะอาจารย์ผมอยาก
ค่ะ
อะไรยึดอะใส่เข้าไปอย่างงี้มันยึดได้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
มันก็จะดูดกับเหงือก
คือคืออย่างนี้นะคะมันเป็นลักษณะคล้ายๆว่าเหมือนกับเป็นแวคคูอัมถ้าใส่ลงไปแล้วมันมีน้ำน้ำลายเนี่ยค่ะช่วยใช่ค่ะแล้วขอบต่างๆก็จะต้องไม่เกินจากการทำงานของกล้ามเนื้อฟังก์ชันนะคะนะคะ
มันจะดูด อ๋อ ครับ
แล้วถ้าอย่างเงี้ยค่ะพอเราทำเสร็จแล้วนี่เราเอาไปทำเป็นใส่พลาสติกเลยเหรอคะหรือ
ค่ะ ค่ะเอาเอาไปทำเป็นแบบหล่อก่อนนะคะ
อ่า อ่าเป็นเบ้า
นะคะเป็นเบ้าแล้วก็ค่อย
เอาพลาสติกเหลวใส่ลง
ค่อยเอาพลาสติกไปหล่อ
คือว่าถ้าเกิดหนูมาเรียนต่อที่เนี่ยค่ะแล้วหนูจะแบบมีแบบอะไรที่ต้องหนูต้องทำอีกไหมอะคะ
ค่ะ ค่ะคือวิชานี้ก็เป็นเพียงแค่ของฟันเทียมทั้งปากนะคะเป็นแบบงานถอดได้ก็ยังมีงานติดแน่นอีกเป็นฟันเทียมชนิดติดแน่นนะคะ
ลองเช็คงานหน่อยนะฮะอาจารย์รัฐ
รู้สึกน้องน้องชื่ออะไรคะเนี่ยท่าทางใช้เครื่องมือคล่องแคล่วมาก
เชอรี่ค่ะ
ค่ะน้องเชอรี่ใช้เครื่องมือคล่องแคล่วมากเลย
เอาล่ะวันนี้ก็ได้ความรู้ไปเพียบเลยนะฮะก็ขอบคุณอาจารย์อมรรัตน์มากๆเลยนะครับที่สละเวลานะครับมาให้ความรู้กับเราในการศึกษาการทำฟันเทียมด้วยนะฮะขอบคุณมากจริงๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
เฮ้ เป็นยังไงบ้างครับน้องเชอรี่และน้องปิงน้องปิงและเชอรี่เชปิงและเชอรี่ถูกแล้ว
ถูกแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้ที่ผมพามาดูคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
สนุกมากเลยค่ะดูน่าสนใจมากเลย
อ่าเป็นไงฮะเชอรี่
สำหรับคณะนี้
รู้รู้ในสิ่งที่ไม่ไม่เคยรู้มาก่อนด้วยค่ะแล้วก็สนุกด้วย
อ้าว ไม่เคยรู้สิเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะเป็นทันตแพทย์เนี่ยมันไม่ใช่แค่รักษาอย่างเดียวนะมันต้องมีการให้คนไข้เนี่ยดูแลตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าจะมารักษาเขาอย่างเดียวด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยถือว่าเบเบสำหรับแบบการความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับทันตแพทย์แต่ครั้งหน้าเนี่ย
ใช่
ผมเนี่ยนะครับจะพาน้องทั้งสองคนเนี่ยนะครับไปลง field จริงๆ ไปลงถึงคลินิกจริงๆ เจอคนไข้จริงๆ เคสจริง ๆ ว่าถ้าเกิดฟันเขาเกขึ้นมาจะแก้ไขยังไง ถ้าเกิดฟันหลุดจะมีการรักษาฟันเทียมยังไง หรือว่าวิธีการดัดฟันทำยังไง ไปพูดคุยกับทันตแพทย์ตัวจริงเลยดีไหมคะ
นี่ค่ะ
เฟเดมาเช่เฟเดมาโช เอาละฮะในครั้งหน้าเจอกันนะครับกับ MU Link นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับแต่ละคณะที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยมหิดลวันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฟเดมาโช เฟเดมาเช่
เฮ้